สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายน้อยจะมาพามาเบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านแต่เช้าๆเด้อนี่ พาบักสิงโตออกมาเล่นหน้าบ้าน เช้าก็ประมาณ7 โมงกว่านี่แหละ แดดกำลังสิออก ขนาดตอนเช้ายังร้อนขนาดนี้ยังร้อน อ้าวแหม ร้อนอ้าว เบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านเช้านี่แพนด้านอนเล่น นี่เด้หม่องที่ว่าเขาเอารถแมคโครนั่นมาไถเมื่อวานก่อนสองมื้อก็แล้วแล้ว พาบักสิงโตมาเล่นหม่องโล่งๆ โอ้ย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 เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้เล่นบอลเด้นี่ เล่นฟุตบอล โตเล่นฟุตบอล เล่นผู้เดียวบ่มีหมู่เล่นนำตินี่แพนด้าอ่ะหยอกกันลูกหยอกกันหยอกกัน มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย ไปไสบ่ได้ดอก อยู่ได้แค่นี้แหละ ถ่ายคลิปก็ได้เบิ่งแค่นี้ก่อน เดี๋ยวให้โรคมันจางหายก่อน หาถ่ายวิวแถวกรุงเทพให้เบิ่ง นี่เบิ่งอยู่หน้าบ้านเช่าข้อยก่อน มันก็ของเขาเลี้ยงไก่บ่เขาเช่าเลี้ยงนี่น่ะ พามาเบิ่งบักสองตัวนี่แหละ เล่นกันมื้อนี้เช้าบ่กล้าปล่อยไปไสดอกเขาบอกว่าเชื้อโรคมีสิทธิ์ติดหมากับแมวได้โอ้โอ้บ่มีหมู่เล่นโอ้เล่นบอลอยู่ผู้เดียวอ้ออ้ออ้อมีหมู่เล่นอ้อแพนด้าเล่นเป็นหมู่แน่ด้าถ้าเล่นเป็นหมู่สิงโตแน่เร็วนั่นนั่นเล่นเป็นหมู่สิงโตแน่ว่ามันเมื่อยไวๆเด้บักสิงโตนั่นมาเป็นหมาที่เมื่อยไว <laughs> เดี๋ยวสิเตะฟุตบอลให้มัน มันมีหมู่เล่นนำ <laughs> ตกใจฟุตบอล ก็ดีคือกันแหละ หม่องหมาหม่องแมวเล่นมึง บรรยากาศ คิดฮอดบ้านเด้ กลับก็กลับบ่ได้ดอก กลับไปเขาก็กักโต 14 มื้อ โอ้ ว่าอั่นข้อยเว้าเสียงดังบ่นี่ เดี๋ยวต้องไปเปิดฟังอีกเทื่อหนึ่ง จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย หัดถ่ายเอา อยากมีช่องยูทูบ เบิ่ง กดแชร์ กดติดตามให้ข้อยแหน่นำแหน่เด้อ ช่องยายน้อย พลัดถิ่น พลัดถิ่นมาอยู่กรุงเทพฯ โดนแล้ว ก็บ่รวยจักเทื่อดอก <laughs> เฮ็ดไปซั้นแหละ แต่เผื่อมีคนติดตามหลายๆ สิได้ค่ากับข้าวบักสองตัวนี่ เอาสิงโตมาแล่นเล่น เฮ้ย เบิ่งตุ๊กตายังเป็นตาย้านคือหมาตาย เฮ้อ เฮ้ย สิไปไสละโต เมื่อยแล้ว นอนก่อน ลิ้นห้อย ลิ้นห้อยเลย สิงโต เขาเลี้ยงไก่หลาย มีแต่เสียงไก่ขันอยู่ มีหยังถ่าย ถ่ายเจ้าเบิ่งอันหมาไปก่อนแหล้ว เว้าก็บ่ทันได้เก่งปานใด เรื่องแบบนี้ <laughs> ยังเว้าบ่ทันได้เป็น ทันได้เคยเฮ็ดเนาะ ที่เพิ่นหลายเด้ พ่อใหญ่เจ้าของบ้านเขาคือรวยเนาะ บ้านเช่า เป็นหลังเป็นหลังนี่ เบิ่งก็ถ่ายบรรยากาศมื้อเดียว เว้าผิดเว้าถูก ขออภัยแหน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ถ่ายบรรยากาศอย่างเดียวเลยนี่ ยามเช้าๆ วันอาทิตย์ทันได้มีคนตื่นดอก เขานอน วันอาทิตย์เขานอนพักผ่อนกัน เมื่อยแล้วขึ้นเฮือนแล้วบักสิงโต เหลือแต่แพนด้า แพนด้าตามมาทีหลัง หมาอันพวกนี้เล่นเมื่อยแล้วก็อยากขึ้นเฮือนเลยเด้ บ่ค่อยอยากอยู่ข้างล่าง จักเป็นอิหยัง แพนด้ากำลังย่างมา มื้อนี้เป็นหยังมื้อนี้ หางมันคือลูบๆ จั่งซั้นวะ มันบ่สดชื่นแพนด้ามื้อนี้แหม เป็นหยังมันคือบ่สดชื่นวะแพนด้า มื้อนี้ถ่ายแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย สวัสดี กดติดตามช่องของยายน้อยพลัดถิ่นนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ